การที่ผมไปกินหมูกระทะ หรือชาบูใดๆแล้วควันไอน้ำมาทางผมคนเดียวตลอด เกิดจากอะไรครับ เพราะว่า คุณคือ ผู้ที่ถูกเลือก เชี่ย เลือกกูทุกร้าน แดกแดกไปเถอะค่ะ มัวแต่นั่งสงสัยควัน เวลาหมดอดแดกพอดี ทนไปเหอะ ดีกว่านั่งข้างถังน้ำแข็ง ชงแม้งทั้งคืน คล้ายๆจุดยากันยุง ฉันนั่งตรงไหน มันจะลอยมาหาฉันทำไม ทำไมไม่ลอยไปหายุง เราหรือเปล่า เราเป็นยุง หรือเปล่า ว่าเล็งทิศทางลมดีแล้วนะ ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านก็แล้ว ถีบเพื่อนไปนั่งจุดเสียงก็แล้ว โมตั้งปุ๊บ พัดเข้าเบ้าหน้าเต็มเต็มมึงเกลียดกูใช่ไหม รูจมูกใหญ่ หรือเปล่าคะ เลยสูดควันมาทางตัวเองหมด ไม่แบ่งให้เพื่อนบ้างเลยนะ เอาถุง หรือกระสอบก็ได้ ครอบหัวไว้แล้วกินในนั้น ไร้ควันรบกวนแน่นอน เพราะว่าคุณจมูกบาน ดัง ท่อดูดอากาศ เพราะว่าคุณหน้าตาดีค่ะ คนอีสานมีคำกล่าวว่า ผู้ให้ควันหนี ผู้ดีควันใส่ เพราะว่ากินเยอะไป จนวิญญาณน้องๆตามอาฆาต แน่ๆ เรียกหมอปลามาทุบเตาหมูกระทะเลยครับ วิญญาณหมู วิญญาณไก่กำลังอาฆาตคุณ เพราะคุณกินมันเยอะเกินไป ขนาดย้ายฝั่ง มันยังตามมา เฮี้ยนเกิน เพราะว่า ผมของคุณมีหน้าที่ดูดซับกลิ่นได้ดีกว่าคนอื่น เลยดูดควันมาสะสมบนหัวคุณ อย่าหนี อย่าสงสัย ใจต้องสู้แล้วกินต่อไป สู้สู้ เฮ้อ ย้ายที่นั่ง มันก็ยังตาม เป็นงง เนอะ ทุกวันนี้ก็งงเหมือนกัน สรุป มึงต้องการอะไรฮะ เป็นกฎแรงดึงดูดค่ะ หมูกระทะได้เลือกคุณแล้ว ผู้ให้ควันหนี ผู้ดีควันใส่ แปลได้ว่า ขี้เหร่ควันปลิวไปทางอื่น ส่วนหน้าตาดีควันจะปลิวใส่ ควรศึกษาศาสตร์ จากตำราขงเบ้งพยากรณ์ดินฟ้าก่อนครับ เพราะทิศทางลม ดินฟ้าอากาศ และปัจจัยของวันเวลา มันส่งผลต่อทิศทางของควันหมูกระทะ
What? What the fuck?
เพราะว่าเกิดจากการที่เราสระผมแล้วไปนั่งกิน เกิดจากลมเปลี่ยนทิศ หรือไม่คุณไปนั่งทางทิศทางลมพอดี หรือไม่คุณก็ต้องพกหมวกอาบน้ำ อย่าน้อยกลิ่นควันหมูกระทะจะได้ไม่ติดผมอะนะ แม่บอกว่าชาติที่แล้วเคยเยี่ยวใส่ไฟ กูแบบ ฮะ อิหยังวะ มันคือวิญญาณหมู ไก่ วัว ที่มาในรูปแบบพลังงานคลื่นความร้อน จะติดตามไปหลอกหลอนคุณทุกที่ บาปกรรมเวรกรรมนี้ จะชำระได้ด้วยการอาบน้ำสระผม เพราะว่า บาปกรรมที่ทำกับหมูกระทะในชาติที่แล้วครับ